สวัสดีครับแฟนคลับเซลล์ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็น คลิปที่ อัดนอกสถานที่นะครับ เสียงอาจจะดัง แล้วก็มีแทรกรบกวนเล็กน้อยนะครับ ก็จะทำเร็วๆแล้วกัน วันนี้วันหยุดนะครับ ผมกำลังเดินทางกลับต่างจังหวัด แต่ว่าเห็นว่ามันมีประเด็นที่น่าเอามาแชร์ก็เลยทำคลิปขึ้นมาครับ ผมจอด จอดรถแล้วก็มานั่งร้านกาแฟ พันไทยครับ กาแฟของปั๊มปีทีนะฮะ เอ่อ เมื่อคืน เมื่อวานแล้วกันทั้งหมดนะครับ ตลาด ตลาดหุ้นฮ่องกง ตลาดหุ้นเมกานี่ ร่วงครับ พอร่วงก็หุ้นผม <coughs> ที่ <coughs> เข้าใหม่ก็ มี stop loss โดน stop loss กันทั่วหน้าเลยครับนะฮะ เออ ฮ่องกงเนี่ย ฮ่องกงมีการ เปิดเด้งนะครับ ฮ่องกงเปิดเด้ง เพียงแต่ว่า อ่า เดี๋ยวนะ เปิดเขียวขึ้นมาครับ เพียงแต่ว่ามันก็ หุ้นส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่ แต่ก็มีหุ้นบางตัวที่ อ่า ที่ดีดขึ้นมาดีนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะ หุ้นที่ผมเข้าใหม่จะมีหุ้น หุ้นตัวนี้ฮะ เอ่อ ตัวนี้แล้วก็มีอะไรอีกนะ ฮ่องกงรู้สึกว่าจะเข้าไม่เยอะ แต่ก็โดน stop loss ไปหลายตัวเหมือนกันนะฮะ กงโดน stop loss ไปมากกว่านะฮะ ก็เลย ไม่ได้อะไรมากมาย ตัวนี้เป็นหุ้น เศษสลึงนะฮะ <laughs> สลึงแต่ว่า ทรงมันดูน่าสนใจ ผมก็เลยเข้าที่ อ่า ที่สาม ศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วก็มันก็ฟื้นขึ้นไปปิด ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า นะครับ อันเนี้ย ก็เป็น ข้าม มันข้ามขอบการสะสมขึ้นมาได้ครับ อย่างที่เคยพูดถึงเรื่อง Wyckoff Accumulation นะครับ ข้ามได้ยืนอยู่ ผมเลยเข้าตรงนี้ครับ เมื่อวาน เมื่อวานก็เข้านะ เข้าแล้วก็ตัด stop loss ตรงนี้พอดีครับ แต่วันนี้เห็นทรงยังดีอยู่เลยเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เอ่อ หุ้นมีหุ้น หุ้นเข้าใหม่ตัวนี้ดีสุดนะฮะ เป็น <coughs> Marshall นะครับ หุ้นอยู่ที่ อ่า อยู่ที่อังกฤษนะครับ ลอนดอน ตลาดลอนดอนนะครับ ก็ฟื้นขึ้นมา ได้ผมเลยซื้อตรงที่มันยืนยันขาขึ้นตรงนี้ฮะ ข้ามได้นะ ที่เหลือนะไม่มีตัวไหนดีเลยครับ ดูดู profit ผมเหลืออยู่ห้าเหรียญเลยนะฮะ profit ห้าเหรียญ แล้วก็ โดน stop loss ไป มีเงินสดอยู่หนึ่งสามเจ็ดนะครับแล้วก็ total allocation อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย Equity ก็หนึ่งสี่เก้าสองนะครับก็ยัง หดหดจาก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเหลือเลยอยู่หายไปหายไปประมาณเจ็ดเหรียญนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้อง ต้องยอมรับครับว่ามันมันก็ต้องมีช่วงเวลาแบบนี้แหละ มันเป็นเหมือนกับ มรสุมเข้าอะครับ <laughs> มรสุมเข้านะ ต้องผ่านไปให้ได้ครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ ที่ที่น่า สำหรับผมนะผมผมผมไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่เพราะว่า มันมี stop loss อยู่ยังไงซะเงินสดผมก็เหลืออยู่สำหรับรอจังหวะเวลาที่มัน อ่าที่มันดีครับตลาดดีก็เอาใหม่ครับช่วงนี้ก็ อย่างน้อย ถ้าไม่มีหุ้นให้เล่นก็ต้องเก็บเงินสดเอาไว้ เอาไว้ครับ รอโอกาสดีๆแล้วก็เฝ้าดูหุ้นที่มัน มันมีความน่าสนใจต่อไปนะฮะ หุ้น หุ้นอเมริกาหลายตัวนะที่ผมเพิ่งเข้าไป เจ เอ็ม เอ ก็ก็โดน stop loss ไปนะฮะ เจ เอ็ม เอ ตัวอะไร เดี๋ยวนะ มี ตัวนี้ดิ มีนิโอผมก็ผมก็ตัดขาดทุนไปที่ผมไม่ได้ตัดขาดทุนหรอกคือ ขายไปก่อนครับก่อนที่มันจะลงแรงนะมันมันเปิดแก็บขึ้นมาแล้วมันก็สวนมาแรงครับก็เลยขายไปนะ โดน stop loss อีกตัวครับ stop loss มี เอส วาย เอ็น เอ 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 อะไรพวกนี้ฮะ เจ เอ็ม เอ ก็โดนครับเนี่ยเห็นไหมครับ ในหน้าเมื่อกี้แวบๆนะฮะ เจ เอ็ม เอ ก็โดนไป เท่าไหร่อ่ะโหโดนไปเยอะเหมือนกันนะ โดนไปเหรียญกว่าครับ ไม่ถึงเหรียญด้วยซ้ำไปนะไม่ถึงเหรียญก็ตามนั้นครับมัน ตลาดไม่ค่อยดีครับนะก็ต้องยอมไปนะฮะ มีเข้าใหม่ไหมเมื่อวานมีเข้าใหม่มีตัว buy เอ บี จี ครับ เอ บี จี เอ บี จี ก็ ค่อนข้างจะน่าผิดหวังนะซื้อไปก็คิดว่ามัน มันมันน่าจะวิ่งได้ดีแต่ว่ามันก็ไม่ยอมไปนะ เอ บี จี เนี่ยแต่ก็ไม่เยอะครับไม่เยอะ ยังตามไปที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นอะไรที่ อ่าพอมีลุ้นอยู่นะครับพอมีลุ้นอยู่ อ่าที่ลงแรงก็มีเพนนะฮะเพน เพนเนี่ยเป็นไงเอ่ย ลบสี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ผมซื้ออยู่ประมาณ น่าจะเป็นประมาณ ถ้าสองเหรียญก็สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ซื้อประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้ครับ แต่มันไม่ไปต่อก็ต้องดูไป แต่ว่าตรงนี้มี stop loss ละ ทนดูต่อไปนิดนึงนะครับ เป็นยังไงนะฮะ เอ่อ เมื่อดูกราฟของ ของตัว หุ้นฮ่องกงนะครับ มันก็ อะไรเนี่ย <laughs> นะมันก็มี ดีดขึ้นนะครับ ก็คาดหวังว่ามันจะดีดต่อนะ ถ้าดีดต่อผมก็ พอมีหวังอยู่บ้างว่า ว่าหุ้น ที่อยู่ในพอร์ตอาจจะบวกขึ้นไปให้ได้กำไรมา ตอนนี้ ไม่มีตัวไหนที่บวกเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องทนต่อไปว่า ต้องลุ้นต่อไปว่ามันจะ ทำ ทำเงินให้เราได้หรือเปล่านะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับ คร่าวๆนะครับ วันนี้ผมค่อนข้างจะรีบ เพราะว่าอยู่ในสถานที่ที่ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในห้องอ่ะ ผมอยู่ในร้านกาแฟก็เลยอัดให้ท่านเห็นคร่าวๆว่าเออวันเนี้ย พอร์ตผมก็ซึมลงครับ Drawdown เรียกว่า Drawdown แล้วกันตามสภาพตลาดนะครับ ก็คาดหวังว่าตลาดมันจะกลับมาดีขึ้นนะฮะ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ